เราไปดูเรื่องของความเคลื่อนไหวองค์กรเพื่อสังคมกันบ้างนะครับ อย่างสโมสรซอนต้ากรุงเทพ 9 ครับ ซึ่งล่าสุดครับก็ได้มีการจัดการประชุมครั้งที่ 16 นะครับ ซึ่งงานนี้ก็ได้มีการเปิดตัวนายกนะครับ รวมไปถึงคณะกรรมการบริหารทีมใหม่ครับ ที่จะมาดำรงตำแหน่งนะครับในวาระปี 2022 ถึง 2024 ด้วยครับ
โดยวันที่ค่ะ
20 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับทางสโมสรซอนต้ากรุงเทพ 9 นะครับได้มีการจัดการประชุมครั้งที่ 16 ขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด โดยมีซอนเชียนยุพเยานะครับเพียรพานิชพรครับนายกสโมสรซอนต้ากรุงเทพ 9 เป็นประธานการประชุมด้วยนะครับ
โอกาสนี้นะคะยังได้เปิดตัวนายกสโมสรซอนต้า 9 คนใหม่ค่ะซอนเชียนนุชนภาวงเจริญศิลป์ซึ่งจะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่แทนซอนเชียนยุพเยาเพียรพานิชพรนะคะซึ่งจะหมดวาระในวันที่ 1 มิถุนายนนี้ค่ะรวมไปถึงซอนเชียนวาสนาทิพย์สุวรรณนายกรับเลือกพร้อมคณะกรรมการบริหารทีมใหม่ที่จะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่วาระบริหารในปี 2022 ถึง 2024 ด้วยโดยจะมีการพิธีนะคะสถาปนานายกค่ะคณะกรรมการบริหารและสโมสรซอนต้ากรุงเทพ 9 ในวันที่ 18 มิถุนายน 2565 ค่ะ
สำหรับสโมสรซอนต้ากรุงเทพ 9 ครับเป็นหนึ่งในสโมสรซอนต้าในประเทศไทยครับที่ได้รับการสถาปนาเป็นคลับลำดับที่ 1896 ของสโมสรซอนต้าสากลครับเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2555 และก็มีผลงานด้านการบริหารและการช่วยเหลือสังคมมามากมาย จากความร่วมมือร่วมใจครับของมวลสมาชิกนะครับซึ่งสอดคล้องกับอุดมการณ์เป้าหมายและนโยบายของซอนต้าสากลด้วยนะครับก็ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งสโมสรครับที่ส่งต่อนะครับในการช่วยเหลือพัฒนาสังคมให้มีความมั่นคงแล้วก็ดีมากยิ่งขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ